ชั่วหน้าชั่วหน้า
โอ้โหไม่ค่อยนักเลยเนาะ อ้อยยักษ์ธงครับ เตรียมปลูก บรรยากาศนะครับ กลางไร่
ผมจะเอาแล้ว
ทำให้ภาวะโลกร้อนการปลูกอ้อย <laughs> ปุ๊บ ช่วยแรงส่ง
ลำสั้นๆที่เราดู
คนงานบอก ไม่เอา10 ลำได้ไหมเอา6-7 ลำได้ไหม มันหนัก <laughs>